ชุดสวยจัง
ผ่านแล้ว เพิ่งซื้อมาเนี่ย
อันนี้สายเดี่ยวหรือไม่มีสายลูกเนี้ยฮะ
เกาะอกเกาะอก
โอ้เขาเรียกเกาะอกเหรอโอ้พ่อเรียกไม่เป็น พ่อไม่เคยเจอสาวใส่ชุดเกาะอกสักที <laughs> เจอนี่ไงน้องนานาคนสวยนี่ไงโอ้ครั้งแรกเลยนะลูกสาวเกาะอกเหรอโอ้ยเดี๋ยวทำหน้าทำตายิ้มหวานยิ้มหวานไงยิ้มยิ้มหวานเอ๊ ยิ้มหวานนี่ลูกเอ๊ ใส่ชุดเกาะอกอีก อืมสาวเกาะอกเหรอลูกโอ้ คุณน่ะ มัดจุกคือจังเนาะ พ่อไปทำงานก่อนนะคนสวย อะ shake hand หน่อย shake hand พ่อหน่อยลูก
Shake hand shake hand
shake hand เออ shake hand พ่อที
ฮะ
shake hand พ่อหน่อยลูก
อัน
shake hand
อะไรพ่อ
shake hand ไป shake shake hand เป็นไหม
ถ่ายร่องดากนานาหน่อยนะ
เออ shake hand <laughs> shake hand shake hand อ่ะ shake hand กันหน่อยเอ พ่อไปทำงานก่อนลูก จ้า ดูดนิ้วแล้วแอนหิวนมแล้ว